สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสุ่มซินแบดนะครับ เดี๋ยวจะมาเช็คเรตติ้งให้ดูนะว่าพ่อหนุ่มหน้าหล่อนักบิดคนนี้ rate ในการออกของเขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ และก็เดี๋ยวพอได้มาแล้วเนี่ยผมก็จะอธิบายสกิลของเขาให้ฟังด้วยนะเผื่อใครยังไม่ทราบนะครับว่าสกิลของซินแบดเนี่ยเขาทำงานยังไงแล้วก็จะอธิบายให้ฟังแบบง่ายๆนะ แต่ถ้าใครอยากจะดูแบบละเอียดเนี่ยผมก็เคยทำคลิป preview ไปแล้วนะ อันนั้นจะอธิบายไว้ค่อนข้างละเอียดเลย เพื่อนๆก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการ test สกิลอะไรต่างๆนานาเนี่ยคลิปนี้อาจจะยังไม่มีทำให้ดูเนาะเพราะว่าเราจะมาแค่สุ่มแล้วก็พูดถึงรายละเอียดของสกิลเฉยๆนะครับในเรื่องของ test เรื่องของ damage อะไรเงี้ยก็อาจจะมีทำคลิปแยกให้ดูอีกทีนึงหรืออะไรยังไงก็รอติดตามกันก่อนนะครับเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยค่อยว่ากันอีกทีนึงเนาะคลิปนี้เรามาสุ่มกันก่อนนะครับโอเคมาเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะเรามาเริ่มกันเลยนะครับไปครับสำหรับรอบแรกนะก็ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ 90,000 กว่าๆนะครับคิดว่าน่าจะขึ้นเลยเลือดบวกได้นะครับผมสำหรับ10 roll แรกนะครับผมก็โอ้โหไม่ออกนะฮะออกเป็นคุณปู่โคลินนะครับแต่ว่าก็ยังเป็น Lightbearer เหมือนเดิมเนาะรอบที่2นะครับม่วงออกเส้นเดียวอีกแล้วนะเดี๋ยวนี้ผมขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับนี่ได้เป็นโคลินอีกแล้วไปต่อกันที่รอบนี้น่าจะการันตีนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมพอออกมาแล้วมันก็จะแบบเป็นแสงขาวๆหน่อยเนาะสำหรับตู้ rate up ที่เป็นตัวละครคลาส A โอเคได้เป็นซินแบดมาแล้วสำหรับรอบแรกเนาะเราก็จะได้แค่7เศษนะครับเพราะว่าเศษแรกเนี่ยจะเป็นการปลดล็อกตัวละครนะครับที่เหลือก็จะเป็นเศษที่เราเอาไปอัพได้เนาะแต่ว่าในครั้งต่อๆไปเนี่ยเราก็จะได้ทีละ8เศษแล้วนะถ้าเราสุ่มได้นะครับโอเคต่อไปอันนี้เป็นรอบที่4นะครับแล้วก็เฮ้ยออกเฉยออกมาด้านหลังนะทุกคนเป็นแสงขาวมาเนาะ10 roll ได้เลยครับทุกคนเอ้ยรอบนี้คือแบบกำไรนะฮะกำไรล้วนๆโอเคไปต่อกันนะครับรอบนี้ไม่ออกนะครับผมเหลืออีก25 roll นะฮะก็จะการันตีแล้วรอบนี้ออกมาเลยนะฮะออกมาเลยรอบนี้แบบจะได้ไม่ต้องไปถึงการันตีนะถ้าออกรอบนี้เนี่ยก็ถือว่ากำไรอีกแล้วนะทุกคนโอ้โหไม่ออกนะครับมาคนเดียวด้วยอ่ะได้ปูอาร์เดนมาแล้วก็รอบนี้ก็ยังไม่การันตีนะมันเหลืออีกประมาณ5เศษนะครับเดี๋ยวก็ไม่ออกนะรอบนี้โดนการันตีอีกแล้วโอ้โหโคลินออกเยอะมากทุกคนออกแต่โคลินอยู่คนเดียวเนี่ยอ่ะอันนี้เป็นรอบการันตีเนาะก็ออกมาคนเดียวโอ้โหได้น้อยมากคืออยากให้เขาออกแบบว่ามาทีเดียวเบิ้ล2ตัวอะไรเงี้ยอ่ะตอนนี้ก็ reset แล้วนะครับมาดู40 roll รอบนี้จะออกอีกหรือเปล่าโอ้โหไม่ออกแล้วโอ้โหทุกคนคือเมื่อกี้เนี่ยผมไปกด skip นะมันก็เลยหมดเลยนะครับไม่มีได้ลุ้นแล้วทีนี้โอเคไม่เป็นไรไม่ได้ลุ้นเราก็กดไปรัวๆเลยเนาะอันนี้รอบที่30แล้วนะครับไม่ออกซึ่งรอบต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการันตีเหมือนเดิมนะครับมาดูว่าได้2ไหมได้มา1โอเคตอนนี้ผมน่าจะได้มาประมาณ4รอบแล้วนะเดี๋ยวเปิดอีกสักรอบนึงแล้วกันแล้วค่อยไปอัพกันต่อนะฮะคือผมจำไม่ได้ว่ามันต้องได้กี่รอบไงมันถึงจะอัพขึ้นเลือดบวกได้นะครับ โอเครอบนี้โอ้โหไม่หลุดเลยแฮะหลุดมารอบเดียวเอง นั่นไงโดนการันตีอีกแล้ว โอ้โหนี่ขนาด ID ของ Creator เนี่ยถ้าเป็น ID หลักจะเป็นยังไงครับเนี่ย คือแบบอุ้ยโดนการันตีเกือบทุกรอบนะได้กำไรไปแค่รอบเดียวเองโอเคเดี๋ยวผมขออัพก่อนละกันนะตอนนี้มี39เศษนะไม่รู้ว่าจะอัพขึ้นไปได้ถึงระดับไหนนะครับ โอเค ตอนนี้ก็มาหยุดอยู่ที่เทพนิยายเนาะแล้วก็8เศษนะครับ ขาดอีก4เศษเนี่ยก็จะขึ้นเป็นเทพนิยายบวกได้ จากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเลอเลิศแล้วก็เลอเลิศบวกเนาะ คิดว่าน่าจะอีกประมาณ 3-4 ตัวเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยๆไปแล้วกัน ผมไม่ชัวร์นะ โอเค อันนี้รอบแรกเนาะเมื่อกี้ของการันตีแล้วก็เหลืออีก 25 นะครับ 25 โล โอ้โห ไม่ออกอีกแล้ว ขอเถอะนะทุกคนออกรอบนี้มา โอ้โห โดนการันตีอีกแล้วครับผม รอบที่น่าจะรอบที่ 6 ได้แล้วมั้ง โอ้โห แล้วดูออกแค่คนเดียวอีกแล้วนะครับไม่ออกเบิ้ลให้ด้วยโอเคไปกันต่อนะครับอีกสัก2ตัวแล้วกันนะคิดว่าอีกสัก2ตัวก็น่าจะขึ้นเหลือเลือดบวกได้ละมั้งนะครับเนี่ยเหลือ25เหมือนเดิมอีกแล้วทุกคน25 โลเท่าเดิมเปิดไปครับ อุ้ยโอเค รอบนี้ออกก่อนอยู่นะครับผมโล่งไปนะอ่ะได้กำไรแล้ว2รอบนะครับเดี๋ยวขออีกทีนึงนะครับผมมาดูกันต่อรอบนี้โอเคแต่ว่าก็เจ็บอยู่นะโดนแบบว่าการันตีไปเยอะมากนะครับแต่ยังดีที่มีออกก่อนอยู่เนาะ2ครั้งก็แบบว่าไม่ได้คุ้มมากเท่าไหร่นะเนี่ยรอบนี้ก็โดนการันตีอีกแล้วนะครับแล้วก็ออกตัวเดียวนะไม่มีเบิ้ลเลยโอ้โห rate นี่ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะไม่รู้ว่าเป็นที่ดวงของผมคนเดียวหรือเปล่านะเพื่อนๆอาจจะดวงดีกว่านี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะใครดวงดีกว่านี้เนี่ยก็คอมเมนต์กันได้นะครับคอมเมนต์อวดกันได้เนาะสำหรับคนที่ไม่เกลือในรอบนี้นะครับโอเคอัพขึ้นไปเป็นเทพนิยายบวกนะครับผมปลดล็อกอาวุธเรียบร้อยแล้วก็ต่อไปเนี่ยถ้าเป็นตัวคลาส A เนาะเราจะแบบยกระดับโดยการใช้เขาเรียกว่าใช้ลูกโอ๊กได้นะตอนที่ขึ้นไปเลอเลิศนะครับเลนย่ารอบที่แล้วก็เป็นแบบนี้นะเราไม่จำเป็นต้องแบบว่าหาเศษมาอัพให้มันครบเหมือนกับ A ทั่วไปนะครับทุกคนอันนี้ก็จะประหยัดไปได้นิดนึงนะครับผมก็ครบพอดีนะครับทุกคนจากนั้นในเรื่องของการอัพเลเวลอาวุธนะครับความคุ้มค่าของซินแบดเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเอามาเล่นได้ดีจริงๆนะเบื้องต้นถ้างบเราไม่เยอะเนาะอัพไว้บวก5ได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากได้ status เพิ่มเติมเนี่ยเอาไว้บวก8ก่อนคือบวก8เนี่ยเพื่อเอาค่า status เนาะมันใช้กุญแจทองเนี่ยไม่เยอะมากนะครับก็อัพไว้ที่บวก8ประมาณนี้ก่อนได้แต่ว่าถ้าเรามีจริงๆเนี่ยผมแนะนำให้อัพขึ้นไปที่บวก10หรือว่าบวก15ไปเลยก็ได้นะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วคุ้มสุดเนี่ยก็คงเป็นบวก15นั่นแหละเพราะว่าเราลด ATK ของศัตรูที่ติด buff แดงได้เนาะ 30% นะครับแล้วก็เพิ่ม damage ของศัตรูที่ติด debuff สีเขียวเนาะที่เป็นรูปโล่สีเขียวนะครับได้เป็น 15% นะซึ่งตรงนี้แหละมันจำเป็นมากๆซินแบดเนี่ยเรามักจะเอาไปตีบอสกันนะครับเท่าที่มีหลายๆคน test ตอนนี้นะเขาจะเด่นในเรื่องของการตีบอสซะมากกว่านะครับซึ่งการตีบอสนะครับ debuff เพิ่ม damage ที่ศัตรูได้รับเนี่ยมันจำเป็นมากๆเนาะมันจะคล้ายๆกับ skill ของไรเนียนะทุกคนดังนั้นยิ่งตรงนี้เนี่ยเพิ่มเยอะมากเท่าไหร่ ศัตรูก็จะยิ่งโดน damage แรงมากขึ้นเท่านั้นนะครับดังนั้นซินแบดเนี่ยถ้าเราจะเอาไปตีบอสให้สุดจริงๆยังไงต้องบวก15เนาะซึ่งมันก็แบบว่าต้องใช้ทรัพยากรเยอะนิดนึงนะแล้วทีนี้นะครับในส่วนของเครื่องรางเนี่ยผมก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเป็นเครื่องรางที่เป็นสีแดงนะครับแต่ว่ายังไม่ครบเซตนะต้องเป็นสีแดง3ชิ้นมันถึงจะครบเซตนะครับผมสำหรับโบนัสเครื่องรางของซินแบดนะครับเอฟเฟกเนี่ยผมจะขอเริ่มที่ระดับมหากาพย์ขึ้นไปแล้วกันนะครับก็คือเขาจะสามารถขจัด debuff เกือบทั้งหมดเลยนะบนตัวฮีโร่ของฝั่งเรานะครับที่เป็นพันธมิตรฝั่งเราเนาะและก็จะมอบความไว 80 หน่วยให้กับฮีโร่ตัวนั้นนะครับเป็นเวลา 4 วินะเมื่อ HP ของฮีโร่ตัวนั้นเนี่ยลดลงต่ำกว่า 35% เป็นครั้งแรกนะครับและถ้าเพื่อนๆได้เครื่องรางเป็นระดับเทพนิยายบวกเนาะเขาจะมีเสริมเรื่องของการดูดพลังชีวิตเพิ่มเข้ามาให้ด้วยนะครับผม 60 หน่วยนั่นเอง ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเอฟเฟกที่ไม่ได้เพิ่ม damage อะไรมากนะครับแต่ว่าจะเป็นการเพิ่มความไวให้กับฮีโร่ซะมากกว่านะครับซึ่งความไวตรงนี้ก็ถือว่าเร็วมากๆเลยนะแต่เงื่อนไขก็คือฮีโร่คนนั้นของฝั่งเราเนี่ยเขาจะต้องโดน debuff ก่อนนะครับผมถ้าไปเล่นกับบอสที่มันไม่ได้มีการแปะ debuff หรือศัตรูที่ไม่ได้มีการแปะ debuff เนี่ยเอฟเฟกตรงนี้ก็อาจจะใช้งานได้ไม่ค่อยเต็มประสิทธิภาพมากเท่าไหร่นะครับผมโอเคทีนี้มาดูในเรื่องของ skill ของเขากันบ้างนะครับว่าใช้งานยังไงเนาะซึ่งตัวนี้ผมจะสรุปให้เข้าใจแบบง่ายๆเลยนะทุกคนก็คือซินแบดเนี่ยหลังจากเริ่มเกมไปแล้วเนาะเขาจะอยู่บนสนามประมาณ6วินะครับจากนั้นก็จะกระโดดออกไปนอกสนามนะพอซินแบดออกมาอยู่นอกสนามเสร็จแล้วนะครับเขาจะประเมินศัตรูฝั่งตรงข้ามประเมินเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมอบ debuff ใส่ศัตรูอยู่2 debuff ด้วยกัน debuff แรกก็คือผู้โจมตีนะครับมันจะเป็นรูปดาบสีแดงเนาะซึ่งอันนี้ผมขอเรียกง่ายๆว่า debuff แดงแล้วกันนะครับสำหรับ debuff แดงเนี่ยเขาจะแปะใส่ศัตรูที่ทำ damage ได้เยอะมากที่สุด และก็ debuff ที่2เนี่ยจะเรียกว่า debuff ผู้ป้องกันเนาะซึ่งมันจะเป็นรูปโล่สีเขียวนะครับและผมก็จะขอเรียกว่า debuff เขียวนะเพื่อให้เข้าใจกันง่ายๆเนาะ debuff เขียวเนี่ยเขาจะแปะให้กับศัตรูที่โดน damage มากที่สุดนะครับนั่นหมายความว่าฝั่งศัตรูเนี่ยจะมี 2 ตัวแน่นอนที่โดน debuff จากซินแบดนะและทีนี้นะครับสำหรับศัตรูที่โดน debuff แดงเนาะเพื่อนๆก็ดูตามตารางได้เลยนะครับผมทำแยกออกมาให้แล้วศัตรูที่โดน debuff แดงเนี่ยเขาก็จะมีการแปะ debuff เพิ่มเติมให้ไปอีกนะครับแยกเป็น 2 กรณีเนาะกรณีแรกก็คือถ้าศัตรูนั้นทำ damage จากการโจมตีธรรมดามากกว่าเขาก็จะโดนลด ATK ไป 45% และถ้าเพื่อนๆปลดล็อกอาวุธประจำตัวได้แล้วเนาะแต่ว่ายังไม่ได้ตีบวกนะอันนี้เอาเป็นพื้นฐานแบบยังไม่ได้ตีบวกนะครับก็คือจะโดน debuff ที่ 2 เพิ่มเข้าไปด้วยก็คือจะลดความเร็ว ATK ลง 60 หน่วยนั่นเองแต่ทีนี้กรณีที่ 2 ถ้าเพื่อนๆทำ damage จากการใช้ skill มากกว่านะครับก็จะโดน debuff อันแรกไปเหมือนเดิมเนาะก็คือลด ATK 45% แต่ว่าพอปลดล็อกอาวุธประจำตัวได้แล้วเนี่ย debuff ที่ 2 จะถูกเปลี่ยนไปนะจากลดความเร็ว ATK 60 หน่วยกลายเป็นลดการฟื้นฟูพลังงาน 60 หน่วยแทนนะครับทีนี้ไปดู debuff ที่2นะครับสำหรับศัตรูที่โดน damage มากที่สุดเนาะแล้วก็โดน debuff สีเขียวแปะไว้บนหัวนะครับอันนี้เนี่ยก็จะแยกเป็น 2 กรณีเหมือนกัน กรณีแรกถ้าเกิดว่าศัตรูตัวนั้นได้รับการพึ่งพาการรักษาจากพันธมิตรหรือว่าตัวเองเนี่ยมากกว่าเขาก็จะได้รับ damage เพิ่มขึ้น 25% เลยนะครับเรียกได้ว่าเยอะมากๆนะครับอันนี้มันก็จะคล้ายๆกับของไรเนียนะครับผมและก็พอเพื่อนๆปลดล็อกอาวุธได้แล้วเนาะก็จะโดน debuff ที่ 2 เพิ่มเข้าไปด้วยก็คือลดพลังกาย 60 หน่วย ต่อไปกรณีที่2นะครับถ้าศัตรูตัวนั้นได้รับการบรรเทา damage มากกว่า debuff แรกที่จะได้รับก็จะเป็นได้รับ damage เพิ่มขึ้น 25% เหมือนกันเนาะแล้วก็ debuff ที่ 2 ที่จะได้เนี่ยก็จะเป็นลดพลังป้องกันกายภาพและลดพลังป้องกันเวทมนต์ลงไป 30% แทนนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือความสามารถโดยรวมทั้งหมดแล้วนะครับของซินแบดนะครับว่าถ้าเพื่อนๆปลดล็อกอาวุธของซินแบดได้แล้วเนี่ยเวลาไปโจมตีศัตรูนะศัตรูจะโดน debuff อะไรจากซินแบดไปบ้างนะครับซึ่งโดยรวมหลักๆแล้วเนี่ยก็จะโดนแค่2 debuff เนาะแต่ว่ามันก็จะแยกกันไปตามแล้วแต่กรณีนะครับก็ดูตามตารางที่ผมใส่ไว้ให้ดูในคลิปได้เลยนะครับผมและก็สุดท้ายนะครับสำหรับคำถามที่หลายๆคนน่าจะอยากรู้คำตอบกันนะก็คือสรุปแล้วซินแบดเนี่ยควรจะสุ่มหรือว่าไม่สุ่มดีนะครับเขาเก่งไหมเนาะตรงนี้ผมบอกตรงๆนะครับทุกคนเอาแบบไม่โลกสวยไม่อะไรเลยยังไม่รู้นะครับคือยังไม่มีใครสามารถบอกได้นะว่าซินแบดเนี่ยเขาจะเก่งจริงไหมมันคุ้มค่าที่จะสุ่มหรือเปล่านะครับถ้าเพื่อนๆชอบนะครับเพื่อนๆอวยเนี่ยสุ่มได้เลยอันนี้ไม่มีปัญหาอยากสุ่มก็สุ่มเขามี skin แจกฟรีมีเนื้อเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะครับถ้าใครชอบเนี่ยก็คือสุ่มไปติด ID ไว้ได้เลยแต่ว่าในเรื่องของความเก่งเรื่องของความคุ้มค่าเนี่ยมันยังบอกไม่ได้จริงๆครับทุกคนเพราะเราต้องรอให้หลายๆคนเนี่ยออกมา test กันก่อนเนาะเราต้องเอาไป test กับบอสในทุกๆตัวก่อนนะครับผมซึ่งบอสตอนนี้มันมีหลายตัวมากนะมี6ตัว10ตัวอย่างเงี้ยเราต้องเอาไป test กับทุกตัว test กับหลายๆทีมก่อนเพื่อที่จะได้หาคำตอบออกมานะว่าจริงๆแล้วซินแบดเนี่ยเขาเก่งยังไงเก่งแบบไหนบ้างนะครับตอนนั้นเราถึงจะสามารถยืนยันได้เนาะว่าควรจะสุ่มดีไหมหรือเขาเก่งจริงไหมนะครับทางที่ดีที่สุดสำหรับตอนนี้คือรอเวลาของตู้นี้เนี่ยเหลืออีกหลายวันมากๆนะครับทุกคนไม่จำเป็นต้องรีบเนาะถ้ารีบจนเกินไปเนี่ยเดี๋ยวจะเหมือน2ตู้ก่อนหน้านี้นะครับที่หลายๆคนน่าจะมีประสบการณ์กันมาแล้วไม่ว่าจะเป็นนาร่าก็ตามที่หลายๆคนรีบสุ่มเกินไปนะครับกลายเป็นว่านอกจาก PVP แล้วก็แทบจะไม่ได้นำไปใช้เลยนะครับแม้กระทั่งใน PVP ก็ยังมีการนำไปใช้น้อยมากๆเลยนะครับผมบางคนรีบเกินไปตอนนี้ก็ยังนั่งเสียดายอยู่เลยนะที่สุ่มนาร่ามานะครับในอนาคตเขาอาจจะเก่งก็ได้นะครับแต่ว่าในตอนนี้หลายๆคนก็น่าจะรู้สึกว่ามันไม่คุ้มเนาะแล้วก็เลนย่านะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีมากๆเลยที่ตอนแรกเนี่ยหลายๆคนบอกว่าข้ามไปก่อนนะครับไม่ต้องรีบอย่าเพิ่งรีบสุ่มนู่นนี่นั่นกลายเป็นว่าพอเลนย่าออกจากตู้ไปแล้วเนี่ยหลายๆคนมานั่งเสียดายนะครับว่าสุ่มไม่ทันทำไมตอนนั้นไม่สุ่มให้สุดไปเลยนะครับผมเราก็เพิ่งจะมารู้กันนะว่าเลนย่าเนี่ยถ้าปั้นมาจริงๆคือเขาเก่งมากนะครับเอาไปเล่นใน PVP นะครับ combo คู่กับไลเนียอะไรเงี้ยโอ้โหคือแบบแก้ทางยากมากๆแล้วก็ในการนำไปตีบอสบางตัวเนาะก็แบบว่าเป็นตัว damage หลักของการตีบอสเลยนะครับผมก็คือสุ่มมายังไงก็เอาไปใช้งานได้ดีอ่ะเลนย่านะหลายๆคนก็นั่งเสียดายกันอยู่เนาะที่ไม่ได้สุ่มไปในรอบนั้นนะครับซึ่งจากประสบการณ์เหล่านี้ที่เราผ่านกันมาแล้วเนี่ยซินแบดก็เหมือนกันนะครับเราก็ต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับว่าเรายังไม่ต้องรีบนะครับรอให้มีคน test จริงๆก่อนให้มั่นใจจริงๆก่อนตอนตู้ใกล้หมดเวลาเราค่อยไปสุ่มตอนนั้นมันก็ยังไม่เสียหายอะไรเลยนะครับทุกคนดีกว่าเสียทรัพยากรไปแล้วมานั่งเสียดายทีหลังนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ มีประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวในคลิปต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นการรีวิวซินแบดเนาะผมน่าจะลองไป test ไปอะไรให้ดูแล้วก็เอามาเล่นให้ดูนะครับว่าเขาเก่งไหมเป็นยังไงบ้างนะครับหรือไม่ก็อาจจะทำเป็นคลิปเปรียบเทียบกับไบรเนียให้ดูเนาะว่า2ตัวนี้มันเหมือนหรือว่าแตกต่างกันยังไงนะครับยังไงถ้าเพื่อนๆอยากจะดูคอนเทนต์เหล่านี้เนี่ยก็รอติดตามกันด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้หรือคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ